เป็นไป ธุระตียาวแต่ทำไมไม่รู้เลย
ต้องให้โลกรู้
ไอ้มะขาม
เดี๋ยวก็รู้ว่าที่บอกเต้น เว้ยว่าเพลงได้ว่าเพลงได้เพลงได้
นี่เนี่ยเออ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 
เมื่อถึงเดือนเมษา
อาเต้ทำเนี่ยทำเนี่ยเออ
หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่ เธอทิ้งหน้าทิ้งไรจดหมายไม่มียายน้อง
ยัง
ยัง
มาลืมพี่ที่ท้องทุ่ง นา เฝ้าหลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวรามไม่สิ้นจนถึงลงเดือนหกฝูงนก
มันบอกเหมือนลิงหนู หนูหนู ตุ๊กติ๊กตุ๊ก
บิน
มันใช่
ติ๊ก
ดวงใจน้องลืมไป
เหมือนลิง
หนู
สิ้นถิ่นฐานบ้
เราเปิดไหม
หนูยุกยิกยุกยิก
านเรา
มันบอกเหมือนลิง
เดื
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กยุกยิกยุกยิก
อน เจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาๆ
ยาเลย
สาริการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง
นะเต้นนะเอางั้นไม่มืดมองเห็นนะ ในกล้องเห็นนะ เก้าห้าหก อย่างงั้นเลยให้เปิดไฟเนี่ย
ผ่านพ้นเลยพรรษา
หายเพิ่งเห็นไหม
หนุ่มบ้านนายิ่งมอง
เพิ่งเห็นนั่นน่ะ
มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อ
เห็นป่ะไม่เห็นเลยให้เปิดไฟ
เห็นเห็น
คลอง เมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว ลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียว
ลงมา อาบน้ำแล้วลงมา
อ่า
เลี้ยวหา แต่นาง
ใช่เปล่า ใช่เปล่า อาบน้ำแล้วลงมาเลย
เดือนเจ็ดเจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาๆ สาริการ้องครวญมาเบาๆ ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง
เร็วมันลง
ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลอง
อย่าเป็นลิง
เออหมอย
เมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว
หอยอ่ะเดี๋ยวหอยถึงบ้านเลย
ลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียว มองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหา แต่นาง
เอางี้เดี๋ยวเย็น นี่ลงมานี่
หอย
จ้า
เอ้วันเสาร์อ่ะตลาดนัดเอาได้สองคนเนี่ยได้หลายบาทนะวันวันช่วงเย็นนะ เฮ้ยได้หลายบาทนะมึง
ไม่ยิ้มเต้นสองคนนะ
ได้ค่าเบียร์เลยเนี่ยได้ค่ากับข้าวด้วย
ได้บาท เปิดหมวกเปิดหมวกเออ
เออเดี๋ยวกูไปเปิดให้เอาหน้าเสาไฟอ่ะ ทางเข้าตลาดอ่ะ
ได้หลายบาท
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมาก
ได้หลายบาท เดี๋ยวกูไปโฆษณาให้ และปิดผ้าล้อไม่ดีนะกูเคยโดนหลอกเข้าไปดูก็ว่าไล่หาชนะเอากะลาครอบคางคกไว้ โอ้ยหาหยัด
ทีเนี้ยเย็นมันลง
ช่างเคยดูว่าโดนหลอกเปล่า
เซ็นเซอร์ป่ะ
งานอะไรเขาบอกว่าของแปลกไม่เคยเห็นเสียที่สิบบาทสิบบาทเข้าไปดูเขาเปิดฝาเปิดกะลาปั๊บเป็นคางคกไอ้หาหยัดมึงเอ้ยกูนึกว่าอะไร
อ๋อ เซ็นเซอร์ป่ะ
เอาคางคกก็ไปรอกับคนดูโอ้
เซ็นเซอร์
เฮ้ย ไม่ต้องงอนมาทางนี้ตูแต่เดี๋ยวโดนถีบ
เซ็นเซอร์สองคน
สวัสดีทางบ้านแล้วกันนะครับฝาก
ลำวงลำวง
กินเนื้อแล้ว
แม่ไม่กิน
อันนี้ละมั้ง
แม่ไม่กิน
ว่าบ้านพี่ก็เอวดีเหมือนกัน
เราอยาก เราอยากสนุก
ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทางหมู่บ้านใช่ไหม
กับข้าววัด
กินข้าววัดแล้วเมาเลย
ทำ เอาไงกับข้าววัดกลับมากิน
กับข้าววัด
ช้าง
เออเนี่ยมีเพลง
ตัก
อยู่เนี่ย
นางลำเลยแล้วเอาของหวานไปเสิร์ฟนางลำหน่อยดิ อ้าว คนละถุง
โหกันให้แรงๆพอถึงวันแต่งก็ค่อยมาโหอีกที
น้ำหวานอยู่ พ่อนั่งพ่อนั่งนั่งดูอยู่ เดี๋ยว อีกพักแนวไปโค้ง
ท้องเหรอขาเดียวไงวะ
อ่าเดี๋ยว
เห็นหรือเปล่า
อะไร
มา
อะไร
เดี๋ยวดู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 แม่เฮ้ยแม่ไปชวนพ่อแล้วแม่ไปชวนพ่อแล้ว
เต้น เต้น เห็นป่ะ เห็นป่ะ ขาเดียว
และ
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวนั่งไม่มี
ช่าง คนไหนนุ่มลงมา คนรำวงบ้านเพนะ ถ้าคนไม่เป็นมาแล้วก็ ไปไก่เองมาลูก
ไอ้ขึ้นลำวงแล้วท่านี้ท่าเดียวนะ
และและเป่าถ่ายข้างหลังด้วยนะเป่านี่อะไร อัดเป่ากันอัดแบบนี้
นะ
เออสมัยนุ่มลงมาติดโคเทอร์ฟรีไปไก่เองก็
เต้นท่าเต้นเขาท่าเต้น
แต่ก่อนเขาเรียกจิโก้เว้ยพวกเกเรเกเรอะ
สนุกก็มากินในหนูเอ้ย
ไอ้หมดไปนั่งแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้ววะ อ่านางรำสลบไปหนึ่งคนแล้วเหลืออยู่ตัวหนึ่งกำลังเต้นเจี้ยวเจี้ยวอยู่
เออ มองเขาว่าเราอยู่ไว้เนี่ย
อ่า
ไอ้ทิศเปิดอะไรไป
เออ
โอ้ยพอวันนี้วันพระก็คนปล่อยไม่ร้านอ่ะ
ฮะ
น้องสิงห์เนี่ย
กลับลพบุรีปะ
ไอ้พึ่งเนี่ย เจ๊ปุ้ยแม่ น้องน้องเจนจันอ่ะ
หมดลมหายแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นุ่มเนี่ย
ครับผม
เอ้ยก็บอกน้องน้องเจนจันน่ะ
กินเราไหม
เออ ติดต่อไอ้นุ่มไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
ต่อยนี่แหละ
ห้าบอไม้แง่รูเลยเหรอ ไปต่อไปต่อ
ฮะ
เนี่ย
บ่าย
ตรงนี้ ไปนั่งกินเหล้ากัน
มันมีโซบโลเขา สายนี้ก็มีเดินแต่ไปใส่หลายปะปุ้ยแน่นอนเพราะมันมีสองวัด
ไปไหนไม่รู้ เดี๋ยว ถามแม่โอ้ยนู่นนี่
อะไร
เดินธันวานู่น
มันบางทีแบบของเราไม่มาอีกวัดเขาก็มามันแน่นอน
ที่ว่าเดี๋ยวก็ทำให้
อะไรโบ
เฮ้ย บวชอะไรอ่ะ
ฮะ ทางอะไร
แต่แต่หกโมง
ทางอะไร
เนี่ยเขาจะเอามา
ใส่บาตร
ฮะ
ชวนไอ้ยาย
เขาใส่บาตรพระเดินมากี่โมง
ยักษ์อะไรเนี่ย เห็นว่าขายแล้วเว้ย
แม่แล้ว
จะเอามามาจับของ
แล้วอีกศพนี่เราช่วยเขาด้วย
มีศพมีพระไม่เดินมา
เลี้ยงไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องฟังจริงไง
ไอ้แตนเนี่ย ไอ้พึ่งเนี่ย ใครวะ เนี่ยเนี่ยพอนี่เฮ้ยเนี่ยพอนั่งหงอยเลยมึงไม่มา
แค่นี้
ไอ้บี้เนี่ย
ไอ้บีคุยอะไร แล้วคุยหมาเลยมาเลย
ใครไม่รู้ก็ว่ากินเหล้า
มาเลยเนี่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 ยมึงเห็นบ้าอะไรเนี่ยบีเนี่ย ไอ้ ไอ้ติ๊ดมาด้วย ขับรถยนต์มาเลย บอกติ๊ดขับรถมาเลยเอาเมียมาด้วย เออนะมึงมา บอกไอ้ นี่แหละ มันอยู่อยู่ติดกันเปล่า
เนี่ย ติดอยู่บ้านแก้วนวลนี่อยู่ท่าใต้
เออนี่อยู่ทางใต้เห็นบ้านมาแล้ววันนั้นไป มันลงไปเอาของชาติไฟไง
ไปหนุกหนานเลยเนี่ย
มาดูปลามันดิ้นนี่เว้ย
เออ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวไปอาบน้ำให้อีก
เราอาบน้ำไม่เป็นไร
อ้าวเดี๋ยวนมก็ขาดเหรอ
ไม่อยู่ว่าอยู่บ้านหมาเหรอ
นมมันจะหลุด
กลับ วันจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมไอ้โป๊ะเนี่ยไป
โน่นอยู่โรงนั้นเนี่ย
ไปค่ายทหาร
เฮ้ย แม่
แล้วค้างแล้วไปกลับวันจันทร์
ไปครับโคลงเลยนะเนี่ย
เย็นเย็น
โอ้ยเหมือนค่ะ
ฮะ
พอค่ะ
เดี๋ยว
ไอ้หวยสลบแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเปิดก่อนมาแล้ว นั่นอยู่แล้วให้มันอดทนนั่นมากให้มันชื้นมากไปดอกไม่ออกต่อให้ให้ให้แล้วหยุดหยุด เออ เนี่ยตอนแรกก็ให้สิบห้านาทีสิบนาทีกันเองก็เหียเลย
จัดไปใช่ไหม
ให้ก่อนมานี่เว้ย ปั๊บมาเดี๋ยวอยู่เดี๋ยววันกลับไปวันจันทร์ก็ให้ ให้มันอดอดมั่งไม่ไม่ออกดอกไอ้ทุเรียนเนี่ยโอ้โห ให้มากไปก็ไม่ดีมันชื้นมากก็ไม่ดี ก็เหียนี่มา ก่อนแล้วมันสุกร์